เรามีความภูมิใจกับการที่เราได้ทำงานดูแลผู้สูงอายุที่ประเทศญี่ปุ่น
หนู ภูมิใจในตัวเองที่แบบว่าที่จะสามารถเหมือนเขาเรียกอะไร ยกระดับของตัวเองขึ้นมาตอนแรกหนูก็กลัวนะเหยียบประเทศเขาแล้วแบบ ฉันจะฉันจะเข้ากับคนญี่ปุ่นได้ไหมฉันจะเข้าใจถึงการทำงานของคนญี่ปุ่นได้ไหมแต่พอมาทำงานจริงๆหนูก็พยายามปรับตัวปรับทัศนคติของตัวเองแล้วก็พยายามซักถามคุย ให้มันคุ้นชิน หนูพยายาม มีความสุขกับการทำงานในแต่ละวัน ทิ้ง ความรู้สึกส่วนตัว เปลี่ยนโหมด เรื่องส่วนตัวกับการทำงานออกจากกัน ทำให้หนูถึงแบบว่ามีความสุขกับการทำงานในในแต่ละวัน เหมือนแข่งกับตัวเองว่า เหมือน challenge กับตัวเองว่าวันวันเนี้ย เราทำงานผิดพลาดแล้ววันต่อมาเรา ยกระดับศักยภาพของตัวเองมันเพิ่มขึ้น หนู challenge กับตัวเองในในแต่ละวันมันเลยทำให้หนูมีความสุขในการทำงาน ไม่มีความเครียด วันนี้ฉันทำงาน ได้สิบเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้ฉันยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาคิดย้อนหลังว่า เฮ้ยจากเราที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจเลยแล้วมาตอนมาตอนเนี้ย เราเราเพิ่ม skill มา จากศูนย์เปอร์เซ็นต์มาถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเรา ใช้เวลาแค่สามเดือนอย่างเงี้ยอืมหนูก็เลยแบบ เออหนูก็เลยภูมิใจกับตัวเอง <laughs> มากๆ